สบายดีเด้อพี่น้องสบายดีเบิดสุขูสุคนพี่น้องเอ้ย พอกันอีกแล้วตอนแรงๆกับช่องน้องน้ำ เขาน้องโมน้องแม่มเกี่ยวเขาทางนั้นพี่น้องเอ้ย เกิดเรื่องอีกแล้วพี่น้อง ปลาเขาตายเบิดเลย เฮ้อ เขาเอาควายมาลงพี่น้องเอ้ยปลาเลี้ยงเฮาว่าสิสอนไปปล่อยอันน้องเฮา ตายเบิดป้อแต่ผู้น้องอยู่พี่น้องเอ้ยมีแต่ปลาเลี้ยง ตายเป็นซาวเป็นซาวโตผู้
เนี่ย
ป้อมึงดูปลาผู้น้องอยู่นี่
อืม เนอะ
เขาเอาควายมาแมบของเฮานะ เบิ่งนะกว่า พี่น้องเอ้ย
ตายเบิด
จักสิว่าจังใดความเบียดเบียนกันนะ มีแต่ตัวใหญ่เบิ่งดูปลาตะเพียนตัวใหญ่ๆเอาเอาขึ้นมาเบิ่งดูหน่อยนะ
เนี่ย
เออเอาเอาขึ้นมาเบิ่งดูฮะเอาขึ้นมาให้ปลาลูกเบิ่งดูฮะ เบิ่งดูผู้ ควายนะ เอาควายมาอั่น แม่ของเฮาจนว่าปลาตายผู้น้องอยู่เบิ่งกูพี่น้อง จักสิว่าจังใดผู้
ใครเอาบ้าง
เห็นว่ากันเนาะ
เออใครหัวละ
บ่เกรงใจกันจักดีเลยตายเบิดเลยปลาเฮาน่ะผู้น้องอยู่ เฮาว่าสิสอนตอนแรกมื้อนี้แหละเอาไปปล่อยน้องใหญ่ว่ะ เขาเพิ่นมาเฮ็ดก่อนแหละ เลี้ยงควายก็ได้
มันคุยจ้ะ
ทั้งๆที่เฮาก็บ่ได้เคยเบียดเบียนผู้ใดนะพี่น้อง
อืม
แต่คนอื่นมาเฮ็ดแต่เฮาแนวนี้
มันก็
ซึ่งแบบว่าโอ้
ตอนทางซ้าย
บ่ยุติธรรมเลย
กับ
บ่ยุติธรรมอันใดความแบบว่ามามัก นั่นนี่แหละเฮาบ่เคยว่าสิไปอันนั้น แต่นี่เบิ่งนี่แต่เสียดายปลาเฮานะเฮาซื้อมาเป็นแสนผู้เฮาเสือสิมาสอนบัดนี้ ว่ามาแมบจนตายเบิด
ว่าข้าดูตรงหัว
บ่ได้ควงน้ำควายควงน้ำคนเอ้ยเอ้ย ควงน้ำคน
ค่อยปล่อยนะ
ตายก้องก็มีแต่ตัวใหญ่ๆ เบิ่งดูหลีดปลาตายน่ะหลีด
ผู้ออกหลอก ปลาตาย
จักสิว่าแนวใดโลด
มีแต่ปลาตัวตัวใหญ่ๆลองจับมึงดูอ่ะ
เว้าบ่ออกพี่น้องเอ้ย
มีแต่ตัวใหญ่ๆลองจับมึงดูมีแต่ตัวใหญ่ๆเนี่ยเนี่ยตะแคงนี่จ้ะ
มีแต่ปลาเลี้ยงเฮาเฮามาปล่อยไว้นะ
หัวกับหัวจะเบิ้ง
ตายนะ บ่ตายดอกหอยนะ เว้าบ่ออกข้างหน้าพี่น้องเอ้ย
ก็ลองจับมึงมาเบิ่ง
เว้าบ่ออก ถึงคนบ่มีความเกรงใจผู้อื่นแล้วเฮาก็เว้าบ่ออก <laughs> จักสิว่าแนวใดแล้ว ก็น่าอั่นใกล้กันนี่แหละ เคย จูงผ่านไปผ่านมาแหละ ว่ามาให้แมบคักๆเลยเต็มๆเลยว่าจนเรียบร้อยปลาเฮา ตายเบิด สิพากันไปขุดกบ
สบายดีป่ะลุง
ปะคำพ้อง เท้าแข็งลายเพิ่น สองสองเสี่ยว ไปนำกัน มันจะไปเห็นหูกบนะพี่น้องก็เลย สิพาไปขุด
สบายดีป่ะลุง ไปคุณโอ้ยไปลุง
ตอนแรงๆ
ห้าคุดกบหน้าแล้วแบบเมื่อห้าอะไร
อืม จักก็จะมาส่งตัวบ่รถก็ได้บ่เขาเอาขายเอาไปขายไปกรุงเทพแล้วบ่
เพื่อให้ให้มันเข้าของใจใช่
น้องหลีดก็เอื้อยเพิ่นเอารถไปอีกแล้วพี่น้องเอ้ย รถคันเดียวน่ะก็ญาติกันสามคนขี่ เจ้าของรถเฮาบ่ได้ขี่ซ้ำมีแต่ได้ย่าง
เยอะเนี่ย
เบิ่งจักสิว่าแนวใดดี แบบสภาพแบบอื้อหือ เว้าบ่ออกพี่น้องเอ้ย น้องเป็นคนซื้อแต่ขี่เพิ่นเอื้อยเป็นคนขี่ ขี่แบบขี่แบบบ่ได้รักษาเด้พี่น้องขี่ มันเพแล้วก็มาถิ่มให้น้อง ให้น้องเป็นคนแปลงแปลงแล้วก็ไปขี่ต่ออีก พอติดเติมน้ำมันไปเอาไปขี่ มันเพแล้วถิ่มให้น้องไปแปลงไปขี่อยู่หั่นแหละ แต่กี้คนเดียวบัดนี้สองคนพี่สาวสองคนน่ะแบบ เว้าบ่ออกบอกบ่ได้ จักแนวใดโลดพี่น้องเอ้ย นั่งจนได้ย่าง ย่างออกมา ไปโรงเรียนก็ขี่ไปนำหมู่ คันบ่มีหมู่ก็คือสิบ่ได้ไปดอก เว้ามาก็ เว้าบ่ออกพี่น้องเอ้ย
นี่แต่ให้อื้อเนี่ย
ปะ
อื้อยัง
จักสิว่าแนวใด
หนาว
ไปบ่เป็น คันเว้าหลายว่าเขาอยากฮ้ายอยากตีอยากฆ่า มันซึ่งแบบหนักหน่วงเลยนะ พ่อก็อา พ่อก็อาศัยบ่ได้ไผพึ่งบ่ได้ แม้แต่สิบอกลูกนี่ได้ก็ยังบ่ได้นะพี่น้อง คือเฮาผัดเว้าเว้าบ่ได้ ก็เลยบ่เว้า ปล่อยมัน ย่างก็อดเอาหั้นแหละ แจ้งแจ้งอยู่ ฮะ คุณบ่รู้ยังออกดูเด็กน้อย
มันคือของเนี่ย
อบไปจ้ะพี่น้อง อบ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 
นี่ก็หูเนี่ย
บ่มี สุดแล้วบ่อยากดี มีหยังอยู่ติ อิหยัง
อืม
ฮะ
อืม
งูหยัง
สุดดิ
เห็นว่างู
ก็ตอนงูแหละอันนี้
ไป งูหยังงูป่า
ว่านี่ นี่เด็ก
นี่งูกบนี่
ใช่
นี่ค่ะ
นี่บ่
นี่โอ้ยงูหีกูนี่
โอ้ย
จะมาแจกที่เรา
อันนั้น
เดี๋ยวสิว่าคือกันเด้อ
เนี่ยก็พอดา โอ้ยงูสีกูนี่ใช่ปะ
อืม เว้าบ่ม่วนแล้วกำพอง อ่ะขุดขุดน้องหลีด
ไม่ไม่ไม่
งูนี่มันต้องมีแน่นอนพี่น้อง ลุ้นนำกัน
เอางูปลาครบอยู่
ครบ
ครบแต่เยอะ
มีขุดลงไปอีก อืม ขุดบ่ขุดบ่คนย่างจนเจ็บเบิดติ เหลือสองไห้เลยพี่น้องเออสิปลูก ก็จบแล้ว
เอาไปบ่
บ่มีติหลี ว่าที่บ่มีกบนะ หากยังเห็นหูลงไปอยู่
อุ้ยกบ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 
มั่นใจ เอามาเอามา จับขึ้นมา
แม่นอยู่บ่วะ
แม่นแม่นแม่น
แม่นบ่
เออกบอยู่แล้ว แม่นบ่
อืม
ใหญ่บ่
ง่าย
กบเฒ่าบ่อีก
จักเด้
แม่อะไรทำไมจากขาที่ดำดำ
ฮะ เออ
เออ
คอสีเหลืองที่กบเขาอะไร
กบเฒ่าบ่
ขาสีเขียวๆนะ
ออกมา จับแอวอะนะ มือหนีบแอวหน่อย
ไม่ผิดตุกอ่ะ ไม่ตก
เฮ้ย เดี๋ยวก็เบิ่ง โอ้ กบกบแนมแนมแนม อือหือ
อืมมันตักนะ ตักมัน
ไปนะ
ตักแข็ง
ไป ไป
เต้นดองดองอยู่
คำเลยแล้วพี่น้องเอ้ย ยันคนอื่นมาขุดเอาก่อนเลยก็เลยพากันมาขุด
บ่เห็นเลย
ให้อดีตขุดก่อน ทรงสิมีอยู่บ่
อืออือ
อยากบ่มีเด้
เบิ่งคือสิบ่มีดอก
พูดเป๊ะๆเหรอ
บ่มันก็เกลี้ยงกว่านี้คันมี
บ่มีหยังเลย
อืม เหมาะเที่ยงหน้าพี่น้องเอ้ย ก็ยังบ่หายพี่น้องเสียดายปลาเจ้าของลิปล่อยไว้ กบตัวหนึ่ง ท้าวขี้ดื้อเพิ่นน่ะนอนผม นอนไปแต่สั่งไปแต่สั่งท้าวฝรั่งน้อย ท้าวแม่เอิ้นเพิ่นฝรั่งน้อย
เอาน้ำมาแล้วบ่ ไปเด้อเฮ้ยเมื่อเด้อเมื่อเด้อ เมื่อเด้อ
ฝรั่งน้อย ฝรั่งน้อย โอ้ย ทำไมไงสิค้ากันกลับบ้านน้องเอ้ย
เอาปั่นกับเมือง
ฝนก็รอดไป พี่น้องมันสิแห้งมืดมาสิว่าบ่ ตกได้พี่น้องปานนั้นยังได้ตกเฉย โอ้ อากาศยามแลง เชียงก็จะปั่นข่าวอยู่ภาคหัวไอ้ผู้
นี่ ยืดไปแจ้อีกแหละ
แจ้หยัง
เมื่อจะขี่รถ เมื่อแล้ว เขาเนี่ย
ได้กบตัวหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ย
บ่ได้กวนแรงอย่าบ่เปิดแชทไปกว่าเฮาบ่เห็น
หูเดียว หูเดียวเห็น
ฟังฝาคนเนียม
โอ้พี่น้อง คนลูกคนเอาอยู่ทางนั้น อันนี้กองข่าวน้องแม่มเขาเจ้าก็กองอยู่นี่ประจำแหละ ปีใดก็เขาเจ้าก็กองอยู่ไกลๆนี่ ไปพอกันใหม่แล้วพี่น้องเอ้ยคำแล้ว ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมเอาใจเหียนหายไปใส่
จากโอเมนเมื่อนอนบ้านน้ำเบื่อบ่
บ่เอ้ยบ่เอ้ยมือผู้เดียว
บ่เอื้อยสิเมื่อ